สวัสดีค่ะ วันนี้หมวยหมวยกินตีหนีนอน วันนี้พาเพื่อนๆมานอนมั่งนะคะ มาพาเพื่อนๆมานอนที่โรงแรม A1 New Wing นะคะ ที่พัทยากลางค่ะ มาค่ะ เรามาชมบรรยากาศในห้องพักกัน นี่บรรยากาศในห้องพักของโรงแรมนะคะ เรามาวันเสาร์นะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ ราคาห้องพักอยู่ที่ 1,890 บาท ถ้าเป็นวันหยุด weekend เนี่ยถือว่าราคาห้องใช้ได้เลยค่ะ ไม่แรงเกินไป นี่ก็เป็นบรรยากาศของห้องน้ำนะคะ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย แล้วก็ มีผ้าเช็ดตัวฝักบัวนะคะ บรรยากาศโดยรวม ก็โอเคเลยค่ะ ห้องน้ำก็สะอาดดีนะคะ มีชุดคลุมให้นะคะ นี่มีชุดคลุมให้ มีไม้แขวนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีรองเท้าใส่ในห้องให้นะคะ โอเค รองเท้าใส่ในห้อง จะเป็น ตู้เซฟให้นะคะ ชั้นวางของมีถุงไว้ใส่เสื้อผ้าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกาน้ำร้อนนะคะ ชุดชากาแฟ โอ้มีชากาแฟให้ด้วยนะคะ นี่มีชากาแฟให้ด้วย แล้วตรงนี้ก็จะมีน้ำเปล่าให้2ขวด โอเค ส่วนมุมตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของนะคะ ก็เตียงนอนก็ โอเค เตียงนอนก็นุ่มอยู่นะคะ ก็โอเคแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่นั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีมุมทีวี มีมุม กระจกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เตียงนอนนะคะ เป็นซีวิวนะคะ เป็นวิวทะเล ข้างล่างจะพักโรงแรมในราคาที่ไม่แพงมากนะคะ สามารถจับต้องได้ ก็แนะนำที่พักที่นี่นะคะ พนักงานก็บริการดีค่ะ ห้องพักก็สะอาดนะคะ คิดว่าเขาน่าจะรีโนเวทใหม่นะคะ ราคา 1,890 บาท รวมอาหารเช้า มีโซนนั่งเล่นข้างหน้า มีสระว่ายน้ำให้ ถ้าเกิดว่ามาเป็นครอบครัว Family เนี่ย ก็มีเด็กหรือมีครอบครัวเนี่ยสามารถมาเล่นสระว่ายน้ำได้ มานั่ง ค่ะ ก็หลังจากที่เรา เช็คอินเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาสัมภาระไปเก็บไว้ที่ห้องพักเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เดินมาสำรวจบริเวณรอบๆโรงแรมนะคะ ซึ่งด้านหน้าโรงแรมของเราเนี่ยนะคะ ก็จะติดหาดพัทยากลางพอดีนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ น้ำก็ดูสะอาดนะคะ ช่วงนี้ที่พัทยากลางอะค่ะ ก็นี่เลยค่ะ เดินเล่นได้ เล่นหาดทราย เดินเล่นตรงชายหาดได้ แล้วส่วนด้านหน้าของโรงแรมนะคะ ก็จะมีมุมสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นที่นั่งชิลๆอย่างเงี้ยค่ะ แตงโมปั่นค่ะ หน้าตาน่ารักนะคะ เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวคืนนี้หลังจากที่เราพักผ่อนเสร็จแล้วเราจะพาเพื่อนๆไปทานอาหารร้านไหนเพื่อนๆลองติดตามดูนะคะ ตอนนี้ขอชิลๆก่อนนะคะ Amazing! ค่ะก็หลังจากเมื่อกี้นะคะที่พาเพื่อนไปดูขบวนแห่นะคะพอดีวันนี้ที่มาเนี่ยหน้าโรงแรมเราก็จะมีงาน festival นะคะ ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับ รณรงค์เพศที่3ทั้งเดือนเลยนะคะ ก็ครึกครื้นแล้วก็สนุกดี ส่วนตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าชายหาดนะคะ ตรงนี้ทะเลก็ดูสะอาดนะคะบรรยากาศคนเยอะมากเลยค่ะแดดร่มลมตก อากาศดีมากเลยก็พาครอบครัวมา เที่ยวได้นะคะ ในวันหยุดวันพักผ่อนที่ราคาไม่แรง ถ้าใครไม่อยากเล่นหาดทรายก็จะมีหน้าโรงแรมตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่นั่งทานอาหารทะเลชิลๆได้อะค่ะ ยังไงก็แนะนำนะคะ โรงแรม A1 ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเดินเล่นในโรงแรมหาอะไรทาน แล้วก็เดินเล่นที่ชายหาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านประจำเราเนี่ยก็คือร้านปูเป็นนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเวลาเรามาพัทยาเมื่อไหร่เราก็ต้องมาแวะทานที่ร้านนี้นะคะ แล้วก่อนที่เราจะทาน ร้านอาหารปูเป็นเนี่ยนะคะ ตรงหน้าร้านอาหารปูเป็นน่ะก็จะมีเจ้าประจำเราเจ้าหนึ่งนะคะ นั่นก็คือโรตีค่ะนี่โรตีเป็นของที่อิสลามทำนะคะ นี่เป็นโรตีแบบแป้งธรรมดานะคะ เป็นเนยนมค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโรตีไข่นะคะ หน้าตาน่าทานอร่อยมาก มาแล้วอาหารที่สั่งมาร้านปูเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ นี่ก็คือปูค่ะ ปูนึ่งนะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาที่น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเนี่ยก็ขึ้นชื่อนะคะ แล้วก็มียำทะเลนะคะนี่ยำทะเล แล้วก็มีนี่เลยค่ะนี่ หมึกไข่นึ่งมะนาวนะคะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ยังไม่มานั่นก็คือปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว มาแล้วนี่ไง มาร้านปูเป็นต้องกินเมนูนี้นะคะปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วรสชาติเขานี่สุดยอดเลยนะคะ เนื้อเด้งๆตัวกำลังกิน นี่ต้องเมนูปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว ค่ะ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ หลังจากที่เราทานร้านปูเป็นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรตีแล้วก็ร้านปูเป็นก็ทานอาหารมากมาย แล้วหลังจากที่เราบอกว่าหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วเราก็แนะนำมะม่วงน้ำปลาหวานเจ้าประจำที่อยู่ด้านหน้าของร้านปูเป็นนะคะ วันนี้เราเอาแบบเผ็ดจัดเลยนี่ วันนี้เราลาไปด้วยมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ เดี๋ยววันหลังหมวยหมวยกินตีหนีนอนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถูกใจให้หมวยหมวยด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมวยหมวยไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย